ข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่ที่ได้จากการปรับปรุงพันธุ์ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ข้าวมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมมือกับคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติเป็นข้าวผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างข้าวเจ้าหอมนิลกับข้าวขาวดอกมะลิ 105 เมล็ดข้าวมีสีม่วงอมแดงคล้ายสีลูกเบอร์รี่จึงถูกตั้งชื่อว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่
ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเท่าที่เรามีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วนะฮะมันสามารถที่จะเป็นเรื่องของโอสถ หรือว่าเป็นเขาเรียกโภชนาการที่ตามมาได้ ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันยังเป็น product ที่ไปสู่เขาเรียกว่า วัสดุที่ใช้ทำยาต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะฮะซึ่งอันนี้มันจะทำให้มูลค่าต่อหน่วยเนี่ยสูงขึ้นมาก
ข้าวไรซ์เบอร์รี่มีต้นทุนการผลิตเพียงไร่ละไม่ถึง 3,000 บาท ต่ำกว่าข้าวหอมมะลิทั่วไปถึง 2 เท่า สามารถทำได้ตลอดทั้งปี มีอายุเก็บเกี่ยว 130 วัน ให้ผลผลิตปานกลาง 600-700 กิโลกรัมต่อไร่ ที่สำคัญข้าวไรซ์เบอร์รี่ยังมีคุณสมบัติทางโภชนาการที่โดดเด่น โดยเฉพาะสารต้านอนุมูลอิสระสูง ที่ในอนาคตจะถูกนำไปใช้ทำผลิตอาหารเชิงบำบัด จึงทำให้ข้าวไรซ์เบอร์รี่มีราคาจำหน่ายสูงกว่าข้าวหอมมะลิทั่วไปถึง 3 เท่า ในราคากิโลกรัมละ 90 บาท
คือข้าวแบบเดิมอ่ะเป็นข้าวกขอธรรมดาน่ะ จริงๆแล้วข้าวพวกนี้มันไม่ได้กินทำแล้วก็ไปขายข้าวเปลือกปกติ คือต้นทุนประมาณ 4,000 ทีแรกครั้งแรกๆที่เริ่มทำกันใหม่ๆต้นทุนจะอยู่ประมาณ 3-4,000 บาท แล้วพอต่อมามันปุ๋ยยามันก็ต้องใช้เพิ่มขึ้นเรื่อย มันก็จะประมาณไร่ประมาณ 5,500 ถึง 6,500 ค่าเช่าก็ขึ้น ก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ ก็เลยต้องหันมาเปลี่ยนจากข้าวธรรมดามันเป็นข้าวไรซ์เบอรี่ข้าวไรซ์เบอรี่ตัวนี้มันจะได้ผลผลิตประมาณถ้าที่แปลงผมจริงๆมันจะได้ประมาณ 50 ถึง 60 ถัง ต่อไร่ทั้งหมดรายได้ถ้าในที่ในบ้านนี้ก็ประมาณ 150,000 ครับต่อเดือน
ข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้กลายเป็นทางเลือกใหม่ของชาวนา และเป็นทางออกสำคัญของเศรษฐกิจไทย ในการยกระดับมาตรฐานข้าวไทยให้ไปสู่มาตรฐานสากล